คือจริงๆแล้วครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโททุกคนน่าจะทราบกันดีท่านเป็นพระที่เมตตาและเป็นพระที่มีฤทธิ์มาก วาระจิตของท่านไม่เหมือนพระเกจิอาจารย์ท่านไหนเลยเพราะว่าอะไรครับท่านมีอภิญญาที่สูงมาก การสร้างพระเครื่องของท่านจะมีบางรุ่นครับที่ท่านดำริให้จัดสร้างขึ้นเองเพื่อสร้างวัดสร้างวาแล้วก็บริจาคให้กับวัดวาอารามต่างๆรวมถึงเด็กเร่ร่อนคนยากคนจนท่านสร้างขึ้นมาเพื่อนำเงินจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือสังคมเราจะเห็นรุ่นบางรุ่นที่สร้างขึ้นมาจากเซียนพระแล้วก็ให้ท่านอธิษฐานจิตอันนั้นเราต้องดูดีๆว่า รุ่นอะไรนั้นครับสิ่งสำคัญของวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท การที่หาการที่เล่นหากันของท่านเองก็ราคาก็ไม่แพงมากคือการสร้างพระเครื่องที่ดีคือการสร้างพระเครื่องที่มีจิตที่บริสุทธิ์จริงๆพระเครื่องรุ่นนั้นก็จะศักดิ์สิทธิ์มากๆแต่ถ้าเป็นพุทธพาณิชย์ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่าเพราะอะไรฉะนั้นครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากและอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เรากราบได้อย่างน่าสนิทใจ เราแยกให้ออกนะครับว่าพุทธพาณิชย์กับคำว่าศรัทธาฉะนั้นถ้าเราศรัทธาท่านก็ควรที่จะกราบไหว้แม้แต่รูปภาพแค่อธิษฐานจิต แค่ขอต่อหน้าท่านแค่นี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วครับ